วันนี้ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาหาเขียดกันอีกแล้ววันนี้ ว่าจะไม่มา ว่าจะไม่มาค่ะ ก็มาจนได้ <laughs> นู่นค่ะ เพื่อนร่วมทีม นี่ค่ะ <coughs> ได้แล้วค่ะ ไหนอะมองไม่ชัด โอเค ได้แล้ว ไปค่ะ ตัวต่อไป เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ลงรูอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไม่ลึก อยู่ไม่ลึก เห็นไหมคะ ตัวลายๆ เหมือนดินแตกๆ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวลองดู อ้าว เห็นตัวอยู่ค่ะ มันลึกจังเลยอะ เดี๋ยวนะ นี่ไง เอ้ย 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 ได้ค่ะ นี่ เจอเป้าหมาย เจอเป้าหมายแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันหมอบละ มันหมอบแต่มันไม่ยอมโดด มันไม่ยอมโดดค่ะ มันไม่ยอมโดดเราก็จับเอา นี่ เห็นไหม ชึบ จับไม่ยากค่ะ จับง่ายๆ นี่ เจอเป้าหมายอีกตัวค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
วันนี้พี่เขาจะจับ อ่ะ อ้าว เข้าไหม มันสูง เออ ไหน ไหน ขอดูหน่อย
นี่ไง
ไหนล่ะ เน่ ไป เจอแล้วค่ะ ไกลหน่อย ไป นี่ค่ะ อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ปึ๊บ เข้าแล้ว นี่ค่ะ จะให้ดู นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ อุ้ย โดดหนี
มาเปลี่ยนผู้ชายกันนะ
โดดหนี โดดหนี เดี๋ยว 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 เจอแล้ว เข้าแล้วค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เนี่ย มันหมอบ อุ้ย เยอะแยะเลยพี่โต๊ดวันเนี้ย
เอาเยอะที่ไหนล่ะ ยังไม่ได้สักตัวเลย
นี่ เข้ามาเลยแหละ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ
โอ้ เอา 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 เอา
เจออีกแล้วค่ะ ไปต่อ เจออีกแล้ว เป้าหมายต่อไป แน่ ลงรูอีกแล้วค่ะ ลงรู เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ตัวลายๆ อยู่ในซอกนี่ เห็นไหมคะ นี่ ไป เก็บค่ะ ไปค่ะ เจอแล้วค่ะ แอะแอะแอะลงรูอีกแล้ว ไหนล่ะ โอ้เห็นอยู่
ไม่เห็นเลยจ้ะหนู มีแต่แมงมุมหนู
อี ได้ค่ะ ตัวอ้วนๆมันอยู่ในกอหญ้าค่ะ นี่ ครอบเอาเลย เข้าแล้ว ชูเน่เน่เน่เข้าแล้ว เจออีกแล้ว มันหมอบละมันหมอบ เรียบร้อยเข้าแล้วเห็นไหมคะ เจอละ เจอตามันละ เจอตาเขียด แอะมันโดดหนีมันโดดหนีเดี๋ยวนะคะ ค่ะไอ้เข้าป่าอด เขียดเราก็มาเจอลูกนก นู่น น่าจะพ่อกับแม่มัน เอ้ย น่ารัก นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง กำลังหัดเดิน นี่ นี่ นู่น น่าจะพ่อกับแม่นาง กลัวเราทำร้ายเราไม่ทำร้ายเนาะเรามาจับเขียด เออ มีสามตัวแล้วเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่ง นี่หนูน้อย ไปหาพ่อกับแม่เออ ดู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  น่ารัก เหมือนลูกเจี๊ยบเลย